ท่านผู้ว่าครับวันนี้เราดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับใครแล้วก็มีแผนยังไงครับ
ครับก็วันนี้นะครับทาง รัฐบาลนะครับได้มีความห่วงใยผู้พิการนะครับที่ โอกาสจะเข้าถึงวัคซีนเนี่ยก็อาจจะยากลำบากกว่า บุคคลทั่วไปนะครับก็ เลยได้ให้ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยกรม ส่งเสริมสุขภาพจิตเนี่ยนะครับกรมสุขภาพจิตแล้วก็ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ซึ่งทั้งท่านรองนายกรัฐมนตรีอนุทินกับท่านรัฐมนตรีจุติเนี่ยนะครับได้มีการพูดคุยกันและจริงๆวันนี้เนี่ย ทั้งสองท่านเนี่ยก็ตั้งใจที่จะ มาเปิด Kick off ในการ ให้บริการวัคซีนกับพี่น้องคนพิการนะครับแต่ว่าเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ ก็ทางกระทรวงก็เลยส่งท่านรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตนะครับท่านคุณหมอสมัยเนี่ยมานะครับแล้วก็มอบให้ทางจังหวัดนะครับ ทำพิธี Kick off ที่จะให้วัคซีนกับผู้พิการนะครับ